MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เกมในนัดที่ สิบแปด ที่ภูติอนันต์บางนา ราชนาวีเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับ ดาร์บี้แมตช์กองทัพไทยที่ต้องการ สาม คะแนนเพื่อลุ้นหนีโซนตกชั้นทั้งสองทีมนะครับ เปิดฉากมา ทีมเยือนมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ศักดิ์สิทธิ์อุดมภูมิยิงหลุดไป แล้วได้ยิงลูกนี้ของราชนาวีครับ ลูกจ่ายของวิภูสนะ ลูกยิงของเจษฎาวุฒิ บอลหลุดไปครับ ปิยนัทนุสยาเปิดเข้ามาให้ราชนาวีก็ติด ครึ่งแรกนี่เป็นบอลของราชนาวีในเสื้อสีขาวนะครับ โอ้จังหวะนี้ติดเซฟแล้วบอลไปชนคานครับยังไม่ได้ ศักดิ์สิทธิ์เรียกฟาวล์ได้จังหวะนี้ จังหวะปวริศไปทำฟาวล์นะครับ ลุยขึ้นมาบ้างทีมเยียลูกยิงของ ปิยวัฒน์เพชรน้อย กดไปครับไปติดบล็อก ยิงยาวมาอนุพงษ์เกี่ยวลงแล้วยิงครับโอ้โหดูดบอลลงนิ่มเลยครับจังหวะนี้ แล้วซ้ายครับโอ้โหแต่ว่าบอลมันตรงผู้การ โชหลุยขึ้นมายิงก็เจอปั๊มเข้าไปก่อนนะครับแม่ยังไม่ได้ โชคุโรยานากิได้กดอีกครั้งก็ติดบล็อกครับบอลก็เข้ามือ อัศดีครับรับได้ วิภูสนาจ่ายมาเสาสองครับโอ้โหลูกยิงลูกดีครับ ลูกยิงของปวริศไปชนคาน แล้วปิยวัฒน์เพชรน้อยโอ้โหได้จบเหมือนกัน แต่ว่ายิงไปติดปิยนัทนุสยาครับ จังหวะนี้โดนทำฟาวล์ครับณัฐนัย จ่ายมาอีกทีหนึ่งครับพนวัฒน์ธงชัยครับโอ้โหจะยัดไปเสาสองก็ไม่ได้ ศักดาปัญญาชนได้พลิกยิงครับ บอลไป ติดเซฟของผู้การ วิภูสนาลากขึ้นมาเจอดักไว้ครับ ได้ฟรีคิกนะครับราชนาวีแล้วจังหวะพลาดของราชนาวีโดนศักดาปัญญาชนยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับโอ้โห ไทยอาร์มี่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากศักดาปัญญาชนนะครับนาทีที่ สิบแปด ประตูแรกของศักดาปัญญาชนใน MEA ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ แล้วท้ายครึ่งแรกครับราชนาวีมีลุ้นตีเสมอ เปียนัทสุสยาครับอูยิงไปติดแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับราชนาวีตามหลังไทยอาร์มี่อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังนี่เป็นราชนาวี พับบุกใส่เลยครับต้องการประตูตีเสมอให้เร็วที่สุด อัธวัฒน์ยิงไปเจอขวางแล้วเป็นฟรีคิก ไหลคืนมายิงลูกนี้ของณัฐพลนะครับ ข้ามคานโอ้โหจังหวะสวนกลับมาของไทยอาร์มี่ได้ลุ้นบ้างนะครับปีวัฒน์เพชรน้อย กดซ้ายลูกนี้เข้าหน้าต่าง วิภูสนะโยกสับแล้วลูกนี้โดนทำฟาวล์ เดอะแบกของราชนาวีครับวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์ ลุยขึ้นมาจังหวะเอา ลูกนี้ไปกระแทกครับปิยนัท พยายามจะเข้าถึงบอลเร็วนะครับ หญิงโมงกันจังหวะนี้ จังหวะในครึ่งหลังเริ่มจะมีการปะทะหนักๆเลยครับปวริศให้มาไปกระแทกอีกครับแม่ แต่ว่าทำฟาวล์ของวิภูสนะนะครับ วิภูสนะให้มาแล้วพลิกยิงของวีรพัฒน์นะครับยังไม่ได้วิภูสนะจ่ายมาตัวเติมอย่างอัฏฐากรครับโอ้โห นี่แลบขึ้นมาคนเดียวครับ อนุพงศ์นี่งงเลยครับจังหวะ แลบมาจากทางด้านหลัง บอลที่วิภูสนะดึงหนีมาแล้ว เกือบจะไปมีเรื่องกับณัฐดนัย บอลวรการหักมาวิภูสนะแปรลูกนี้ครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ นาทีที่สามสิบสี่ครับเอาจนได้ครับ ได้ประตูตีเสมอช้าหน่อยครับแต่ว่าแหมมาได้จนได้จริงๆครับ ขึงอยู่นานครับราชนาวี แล้วหลังจากนั้นนี่เป็นราชนาวีครับ ที่ลุยขึ้นมา ณัฐพลจรจิตลากไปก็โดนทำฟาวล์ เกมรับของไทยอาร์มี่ยังช่วยกันได้ดีนะครับ บอลที่วิภูสนะโยกแล้วลองกดลูกนี้ก็หลุดเสาไป หญิงซ้ายของวิภูสนะแล้วเปียนัทหลบมาให้วิภูสนะครับโอ้ยิงไปติดขาของประวุฒิ ท้ายเกมมีกระแทกกันนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ